ครับผมวันนี้พบกับผมนะครับกบนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับผม วันนี้จะมาแบ่งไม้ ราคางามๆเลย นะครับ วันนี้จะมาแบ่งไม้กระถางหกนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับผม นะครับ แบ่ <coughs> งเฉพาะไม้ด่างเลยนะครับ วันนี้ นะครับ ใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะครับผม อันนี้คือกระถางแรกนะครับ กระถางหกนะครับ นี่นะครับพรเจ้าสัวนะครับ ทำไมไม่ชัดวะ เดี๋ยวนะครับ ทำไมไม่ชัด มาเอาใหม่ครับเมื่อกี้นี่มันมืดนะครับ ครับวันนี้มันจะมาแบ่งไม้ด่างนะครับ กระถางหกเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับ กับผมนะครับ กบบ้านสวนบอนสี ศศิภานะครับ บ้านสวนบอนสี ศศิภานะครับ ใครสนใจต้นไหนก็ อ่าแคปรูปแล้วก็ราคานะครับ แอดไลน์มาที่ บ้านสวน ศศิภาบอนสีได้นะครับ เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับผม ครับมาต่อกันต้นมาต้นแรกเลยครับ สวยๆเลย อ่าจะพูดติดๆขัดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาหลายวัน <laughs> พรเจ้าสัวนะครับ อยู่ในกระถางหกนะครับ พรเจ้าสัวอยู่ในกระถางหกต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ อยู่ในกระถางหกนะครับ หน้าสวยๆเทพๆนะครับ ดูนะครับ ดูความสวยของเขานะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก นะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับผม พรเจ้าสัวนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ พรเจ้าสัวนะครับ มีหลายต้นนะครับ สวยๆเลย เนี่ยพรเจ้าสัวนะครับ กระถางหกนะครับ กระถางหกนะครับ ร้อยยี่สิบบาทนะครับพรเจ้าสัวนะครับ นี่ต้นนี่ต้นหนึ่ง อันนี้ก็น่าสวย เนี่ยสวยมากครับ สวยมาก พรเจ้าสัวนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับผมร้อยยี่สิบบาท นะครับ อันนี้คือ เศรษฐีเงินล้านนะครับเศรษฐีเงินล้านกระถางหกกระถางนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทพอนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ เศรษฐีเงินล้านป้ายมาแล้วนะครับเอาไปที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ ป้ายสวยๆเลยนะครับป้ายสวยๆเลยเศรษฐีเงินล้านนะครับ มีมีหลายกระถางอยู่นะครับเศรษฐีเงินล้านเนี่ยถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มานะครับ อันนี้คือน้ำเมืองนนท์นะครับ น้ำเมืองนนท์เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับด่างสวยๆเลย กระถางหกนะครับไม้กระถางหกฟอร์มใหญ่ๆนะครับเอาไปตั้งแม่พันธุ์กันได้เลยนะครับ นี่ครับน้ำเมืองนนท์แผงนะครับ ป้ายเหลืองด้วยนะครับป้ายเหลืองนะ สวยๆเลย ร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับ นี่ก็มีหลายกระถางนะ เนี่ยร้อยห้าสิบบาทเอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำเมืองนนท์นะครับน้ำเมืองนนท์นะครับน้ำเมืองนนท์แผงนะครับ สวยๆเลยครับร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นี่คือกระถางครับ นี่ ป้ายเหลืองนะครับป้ายเหลืองแผงป้ายเหลืองนะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับ สวยมากนะครับเอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมน้ำเมืองนนท์นะครับ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นางรากสดนะครับ นางรากสดป้ายสวยๆอย่างนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ไม้ไม้เป็นไม้กระถางหกนะครับวันนี้เราจะมาปล่อยไม้กระถางหกครับ ช่วงนี้ไม้ฟอร์มสวยๆที่สวนเยอะนะครับเพราะว่า อ่าไหนจะงานกฐินนะครับเกี่ยวข้าวแล้วก็ถอนมันนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาออกตลาดนะครับ ไม้ฟอร์มสวยๆเราฟอร์มไปเยอะมากนะครับ นี่นะครับอันนี้นางรากสดนะครับไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับไม้อยู่ในกระถางหกนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่า เป็นไม้ในกระถางหกหมดนะครับวันนี้ หงดารุณนะครับหงดารุณฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ กัดสีแล้วนะครับหงดารุณนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับไม้อยู่ในกระถางหกนะครับ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับผมนี่นะครับ ช่วงนี้งานประกวดเยอะ นะครับใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปนะครับวันที่สามสิบนี้ที่สวนหลวงนะครับ เก็บคะแนนสนามสุดท้ายนะครับ ใครจะไปเที่ยวไปได้นะครับผม อันนี้อะไร อ้าวโวครับ โวเคโน่นะครับ โวเคโน่นะครับกระถางหกนะครับเอาไปที่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับโวเคโน่นะครับ กระถางหกนะครับเอาไปที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับโวเคโน่นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับโบเคโน่ครับใบเขาจะมันเงาอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ เขาพางคานนะครับ เป็นไม้ใบหอกเป็นเป็น บอนใบหอกครับเขาจะกัดชมพูนะครับ เขาจะกัดชมพูมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเขาพางคานครับไม้ยังจำนวนน้อยอยู่นะครับกระถางหกนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาพางคานนะครับ ไม้ที่สวยและเยอะนะครับ แต่ ไม่ค่อยได้ลง นะครับช่วงนี้จะยุ่งยุ่งหลายอย่างอยู่ เก้าทับนะครับ เก้าทับกระถางหกครับ นี่ด่างก็สวยเลย เก้าทับกระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเก้าทับนะครับด่างก็สวยนะครับ อุ้ย ไกล อ่าไม่รู้ว่าจะยื้อไกลหรือเปล่า นี่นะครับมีจำนวนนะครับเขาพังคานะครับกระถางหกนะครับร้อยห้าสิบบาทครับราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากนะครับ เกาะเกล็ดเกณฑ์สองนะครับ สวยไหม เกาะเกล็ดเกณฑ์สองนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างสวยอย่างนี้นะครับเกาะเกล็ดเกณฑ์สองนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างสวยมากนะครับด่างสวยมาก นะครับ เทพสุเทพพระสุธานะครับ นี่ เป็นบอนป้ายเหลืองนะครับจำนวนก็ยังไม่ค่อยเยอะหรอกครับราคาเขาตอนนี้กระถางหกก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ วันนี้เราให้พิเศษนะครับเทพพระสุธานะครับให้ราคาพิเศษเอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับเป็นไม้ด่างเหลืองนะครับโอ้โหสวยมากครับ นี่สวยมากนะครับ เทพพระสุธานะครับ สวยมากครับผม แปดร้อยบาทนะครับใครสนใจทักมานะครับ แปดร้อยบาทนะครับ อันนี้อะไร มณีจันทร์นะครับ มณีจันทร์ มณีจันทร์กระถางหกกระถางนี้เอาไปร้อยเดียวพอนะครับด่างสวยๆอย่างนี้นะครับ ด่างกระจายลาย หินอ่อนไปเลยนี่ สวยจริงๆนะครับมณีจันทร์นะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับไม้อยู่ในกระถางหกนะครับไม้อยู่ในกระถางหกนะครับมณีจันทร์นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้อะไรป้าย พรเจ้าสัว สวยมาก นี่นะครับพรเจ้าสัวนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับเมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่ร้อย ร้อยยี่สิบบาทได้ป่ะเนี่ยเนี่ยพรเจ้าสัวสวยมากนะครับผม เป็นไม้อยู่ในกระถางหกนะครับผมเป็นไม้ในกระถางหกนะครับ เดี๋ยวไปดูตู้นะครับ ไม้เราฟอร์มกระถางหกไว้เยอะนะครับผม อ่าบางทีเราก็จะได้ออกตลาดแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกตลาดนะ เพราะว่าติดทั้งงานกฐินนะครับงานหลวงงานราชติดหมดนะครับ นะครับใครสนใจไม้ตัวไหนก็ สอบถามกันได้นะครับหรือใครจะมาเยี่ยมชมสวนได้นะครับ สวนของเราอยู่ที่อำเภอหนองบุญนาคจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะครับใครจะมาเที่ยวชมสวนเราได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อ่ะนี่ เศรษฐีเงินล้านนะครับด่างให้สวยอย่างนี้เอาไปที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ เศรษฐีเงินล้านเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปราสาทเพชรนะครับ แต่มันป้ายน้อยๆอ่ะ เอาไปร้อยเดียวพอไม้อยู่ในกระถางหกนะครับ ปราสาทเพชรนะครับ มันด่างไม่ชัดเจนนะครับด่างน้อยนะครับหรือไม่ด่างเลยก็ได้ ไม่ด่างเอาไปร้อยเดียวพอนะครับ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับปราสาทเพชรนะครับเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยสวยเหมือนกันนะครับ โอ้โห เกือบพาสเทลเนี่ย โชคล่ำซำนะครับ โชคล่ำซำด่างอยู่นะด่างอยู่ ก็เกือบเกือบพาสเทลเลยครับต้นใหญ่มากไซส์แม่พันธุ์นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มากไม้อยู่ในกระถางหกครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับวันนี้ปล่อยราคาพิเศษพิเศษนะครับ ร้อยห้าสิบพอนะครับโชคล่ำซำนะครับ มีอยู่สองต้นแต่ด่างนิดด่างหน่อยต้นหนึ่งด่างหน่อย นะครับ อันนี้ก็เศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านกระถางนี้เอาไปที่ ด่างน้อยเอาไปที่ร้อยยี่สิบพอครับกระถางนี้ ด่างน้อยนะครับ ความโตนะครับไม้ในกระถางหกนะครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับผมเศรษฐีเงินล้านนะครับ นี่นะครับ มู่หลานนะครับมู่หลานมีกระถางสี่นะครับกระถางละร้อยนะครับสวยมากนะครับเนี่ยมู่หลานนะครับ นะครับผมตั้งประกวดอยู่นะ สวยมากนะครับ มู่หลานนะครับ มีกระถางสี่แบ่งนะครับมู่หลานนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางสี่หนึ่งร้อยบาท อันนี้อะไรนะ ทำไมมัน มัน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  พร่างนะครับพร่างมันเหมือนจะชักยอดนะ พร่างมันชักยอดไม่สวยนะครับไม่สวยแล้วจะอย่าเพิ่งปล่อยเลย นะครับ หลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมืองกระถางหกกระถางนี้ขอที่ร้อยแปดสิบบาทนะครับด่างสวยๆนะครับหลวงตาเมืองนะครับขอร้อยแปดสิบบาทพอนะครับ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับเนี่ยด่างสวยๆเลย หลวงตาเมืองนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอ นะครับสวยๆเลยนะครับวันนี้ราคาพิเศษพิเศษนะครับ พิเศษพิเศษครับอันนี้พ่างนะ เอ๊ พ่างทำไมเขาชักยอดหมดเลยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นี่นะครับเก้าทับนะครับ เก้าทับเอาไปที่ นี่นะครับสวยๆเลย นะครับเก้าทับด่างสวยๆนะครับกระถางหกนะครับเอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าทับนะครับ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าทับนะครับ ไซส์แม่พันธุ์นะครับใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วเนี่ย นี่ครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก้าทับนะครับ อืมเหมือนมันโคมกัน อันนี้มณีจันทร์ มณีจันทร์กระถางนี้สวยมาก ดูนะครับมณีจันทร์นะครับ สวยมากนะครับดูนี่ดูใบใหม่ สวยมากครับมณีจันทร์กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับสวนของเราครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม เข้ามาดูนะครับ นี่ เศรษฐีเงินล้านนะครับด่างเฮียบเอาไปที่ร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้สวยนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหกนะครับฟอร์มฟูๆเลย นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ เทราปตีนะครับเทราปตีนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยครับเทราปตีเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ กระถางหกนะครับแต่ใหญ่ละ เอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยด่างสวยมากนะครับ ด่างสวยมากนะครับ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ชายชนนะครับชายชนกระถางหกด่างสวยๆอย่างนี้เลย เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับชายชนนะครับ นี่ ด่างสวยๆเลยชายชนร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ ยุงยุงยุง มามืดหน่อยนะครับบุ้งเขาไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้เขาทำนู่นทำนี่อยู่ นะครับ รักเอยนะครับรักเอยด่างให้สวยอย่างนี้เอาไปที่ร้อยแปดสิบบาทพอวันนี้ครับพิเศษนะครับ วันนี้นะครับรักเอยนะครับ ด่างสวยๆนะครับ มีหลายกระถางอยู่นะครับรักเอยนะครับรักเอยเอาไปที่ร้อยแปดสิบบาทพอนะครับ ตรงนี้ยุงเยอะครับต้องย้ายไปตู้อื่นก่อน นะครับ นะครับ หรือใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่รับชมอยู่นะครับ เขตโคราชบุรีรัมย์นะครับ ใครอยากเข้ามารับไม้ที่สวนไปขายนะครับ เรามีราคาส่งให้นะครับ นะครับ เรามีราคาส่งให้ครับ ทั้งส่งทั้งแถมนะครับ นะครับ ใครสนใจก็ มาหาที่สวนได้นะครับ มาดูที่สวนได้นะครับ นะครับ มาถึงหน้าสวนนี่รับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับผมคุ้มแน่นอนนะครับ เสาร์ที่แล้วนี่เราไปประกวดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะครับ สวนของผมก็ได้ยอดเยี่ยมกลับมานะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ส้มหยุดนะครับ ได้ยอดเยี่ยมกลับมานะครับ หรือใครอยากได้ลูกส้มหยุดก็มีแบ่งนะครับ เหลือแบ่งอีกแค่สามต้นนะครับ เราจะหยุดแบ่งนะครับ นะครับ ทักมาคุยได้นะครับ อันนี้ใบหอกครับ ใบหอกด่างให้สวยขอสองร้อยพอครับเนี่ย สวยมากนะใบหอกเอาไปสองร้อยพอมีต้นเดียวนะครับ นี่ครับชายชนด่างให้สวยเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับชายชนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตู้นี้ตู้นี้ นี่ก่อนนะครับตู้นี้ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเหนื่อยเลยครับ นี่นะครับส้มหยุดนะครับ ได้ที่หนึ่งที่โรบินสันนะครับแล้วก็ได้ยอดเยี่ยมกลับมาด้วย สวยมาก นะครับยังมีต้นเล็กแบ่งอีกสามต้นนะครับ ยังมีต้นเล็กแบ่งอีกสามต้นนะครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับกระถางหกร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆใหญ่ๆ นี่ครับเทราปตีนะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับ เทราปตีนะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับใครอยากได้ทักมาเลยครับ นะครับทักมาเลย นะครับ ไม้สวยๆเราเยอะนะดูนะ ใครอยากได้ จตุรเทพนะครับกระถางที่ขอ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับผม ไม้อยู่ในกระถางหก นี่นะครับจตุรเทพนะครับจตุรเทพเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับบอนกราบนะครับ บอนกราบ พรเจ้าสัวหน้าแดง ใช่หรือเปล่าพรรัตนะ พรรัตนะนะครับ พรรัตนะตัวนี้เอาไปที่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับพรรัตนะนะครับร้อยห้าสิบพอนะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ พรรัตนะเหมือนกัน นะครับ กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ น้ำเมืองนนท์นะครับน้ำเมืองนนท์ร้อยห้าสิบนะครับใส่แม่พันธุ์หมดเลยนะครับผม ไม้ขึ้นฟอร์มหมดแล้วนะครับไม้ขึ้นฟอร์มหมดแล้ว นะครับ ไม้ขึ้นฟอร์มหมดแล้วนะครับ ไปดูฝั่งนู้นกัน ไม้กระถางสี่อ่าราคาห้าสิบบาทเราก็มีนะครับแต่เรามันมืดก่อนนะครับเราไม่ไม่ได้ลงไม่ได้ลงข้างล่างนะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู นะครับ เราไม่ได้ลงข้างล่างนะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ สวยมากเลย ต้นไหนนี่วะ อันนี้อะไร โอ้โห ตะวันฉานนะครับ นี่นะครับโตแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับตะวันฉานนะครับสวยมากนะครับ ตะวันฉานนะครับสวยมากครับเอากระถางที่ขอ ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับใหญ่มากครับตะวันฉานนะครับ ดำเลยครับน่าจะแผงนะครับตามหลักเขาจะแดงน้ำตาลนะครับ อันนี้ดำปึ๊ดเลยครับนี่ใหญ่ๆเลยร้อยห้าสิบบาทนะครับตะวันฉานนะครับ บอนเก่านะครับสวยมากนะครับในกระถางหกนะครับ เอาไปขึ้นกระถางเก้ากระถางสิบได้เลยดู ใหญ่มากครับใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือครับ ขอร้อยห้าสิบนะครับ เพชรมณฑลนะครับ เพชรมณฑลใหญ่มากครับ เพชรมณฑลเอาไปที่ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับไซส์แม่พันธุ์นะครับเพชรมณฑลนะครับเป็นบอนใบไทยนะครับ ใบไทยนะครับย้ำนะว่าใบไทยนะครับเพราะว่าหูเขาไม่ถึงสะดือนะครับผม นะครับสวยมากครับเพชรมณฑลนะครับ ตั้งประกวดได้หรือเปล่าทำไมใบดกจังนะครับ สวยมากครับเป็นที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมันฟอร์มโตมากเลย นะครับ สวย นะครับร้อยห้าสิบพอนะครับ ร้อยห้าสิบนะครับวันนี้ โอ้โหเก้าทับก็สวย เนี่ยอยากแบ่งยังไม่เคยแบ่งใครเลยนะเป็นบอนกาบนะครับ อ่ามีผมมีอยู่สองต้นนะครับจะแบ่งต้นหนึ่ง อะไรวะ กาบอะไรเนี่ย เทพดาราหรือเปล่า บอนกาบนะครับบอนกาบเทพดาราครับเทพดาราต้นนี้นะครับ อ่าผมแบ่งสองร้อยบาทนะ มีสองกระถางผมทำได้สองกระถางเอง เทพดารานะครับ บอนกาบนะครับ สวยมากนะครับ เอาไปที่หนึ่งเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ กระถางหกนะครับกระถางหกนะครับ นี่ครับใครเป็นสายประกวดนะครับเอาไปตั้งประกวดลองดูครับ สวยมากครับ เทพดารานะครับ สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท นะครับ นะครับ ฝากช่องของเราด้วยนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ ฝากสวนของเราด้วยนะครับพอดีเราไม่ค่อยได้ลงช่วงนี้ครับ อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่รอดูแล้วไม่ได้ดูนะครับ ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ใครสนใจจะเข้ามาดูที่สวนได้นะครับ สวนอยู่อำเภอหนองบัวนาคจังหวัดนครราชสีมานะครับ เข้ามาดูที่สวนได้นะครับผมไม้เรามีเยอะแยะทั้งราราคาปลีกราคาส่งนะครับผม นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าฝากกดติดตามกด subscribe ช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีไปด้วยนะครับผมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ